เอาละท่านผู้ชมนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะครับผมนะ อ่าแล้ววันนี้นะครับผมนะก็ได้มีตัวละครใหม่นะครับผมนะ ที่ทาง All Star นะครับผมนะได้เพิ่มเข้ามานะครับผมนะ โอเคนะก็ จะเป็นตัวนี้นะครับผมนะก็ นี่นะครับผมนะก็นั่งบนไหล่ผมเลยนะครับผมนะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะมีอ่าตาหนวดขาวนะผมนะอยู่ข้างหลังนะผมนะผม ก็ไม่รู้นะผมนะว่าในการ์ตูนวันพีซนะผมนะว่า มันมีตัวนี้หรือเปล่านะผมนะตั้งแต่ผม ดูมานะผมนะผมก็ไม่เคยเห็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนะ อ่าโอเคนะครับผมนะสำหรับ วิธีหานะท่านผู้ชมนะก็ หาโดยการเติมโค้ดนะผมนะให้ท่านผู้ชมนะผมนะกดเข้ามาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะผมนะหรือว่ากดเข้าไปในการตั้งค่านะผมนะแล้วก็เติมโค้ดไปนะผมนะซึ่งโค้ดนะผมนะก็จะ เขียนตามนี้เลยนะผมนะซึ่งผมก็ได้เติมไปแล้วนะผมนะก็จริงๆมันจะไม่ได้มาเป็นตัวแบบนี้นะผมนะมันก็เป็นอ่าแคปซูลนะผมนะให้ทุกท่านผู้ชมไปสุ่มนะผมนะ โอเคนะผมนะโอเค เราก็จะมารีวิวกันเลยนะผมนะ สำหรับอ่า เจ้าตัวนี้นะผมนะก็เป็น ตัวหกดาวด้วยนะครับท่านผู้ชมโอเคสำหรับใช้เงินในการวางครั้งแรกนะผมนะใช้ตังค์อยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบนะครับผมท่านผู้ชมเป็นตัวยืนพื้นนะครับ damage เริ่มต้นนะผมนะอยู่ที่เก้าสิบห้านะครับผมนะอันนี้เวลหนึ่งด้วยนะท่านผู้ชม โอเคระยะก็สิบห้านะครับผมนะวิต่อการโจมตีก็แปดนะครับผม โอเคตัวนี้เป็นตัวแจกฟรีนะครับผมนะโอเค เราจะมาดู skill กันเลยนะท่านผู้ชม โอเคว่า skill เจ้าตัวนี้จะเป็นยังไงนะท่านผู้ชม รอมันวิ่งมาก่อนนะครับท่านผู้ชม อืม ก็จะเป็นการยิงลำแสงออกไปนะครับท่านผู้ชม โอเคอัพขั้น อัพขั้นต่อไปนะครับท่านผู้ชมใช้ตังค์อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชมโอเคก็ ไม่ใช่ อ่า ระยะนะครับผมนะ ไม่ได้บวกนะครับผมวิต่อการโจมตี ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับท่านผู้ชม damage บวกมาอีกสามนะครับผมนะ โอเค ท่าก็ไม่มีท่าใหม่นะครับผมนะท่าเดิมด้วยนะท่านผู้ชม damage ก็จะเป็นเก้าสิบแปดนะครับผมนะระยะสิบห้านะครับวิต่อการโจมตี เจ็ดจุดเก้า นะครับท่านผู้ชมอัพขั้นต่อไปนะครับผมนะอ่าระยะกับวิต่อการโจมตีก็ เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะบวก damage มาอีกสามร้อยนะครับใช้ตังค์อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับท่านผู้ชมโอเคอัพไปเลยนะผมไม่มีท่าใหม่ด้วยนะผมนะโอ้ทำไมตัวนี้มัน มันเป็นแบบนี้เนี่ย โอเคท่านผู้ชมอ่า damage ก็จะเป็นสามร้อยเก้าสิบแปดนะครับท่านผู้ชมระยะสิบห้านะครับวิต่อการโจมตี เจ็ดจุดแปด นะครับท่านผู้ชมโอเคอัพขั้นต่อไปนะครับผมนะใช้ตังค์อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชม อ่าระยะกับวิต่อการโจมตีก็ บวกหรือลบเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมโอเค damage นะครับผมนะก็จะบวกมาอีกสามนะครับผม โอเคตัวนี้มันทำไมมันแปลกๆโอเคครับ damage นะครับผมนะก็จะเป็นสี่ร้อยนะครับผมนะสี่ร้อยเอ็ดนะครับผมนะระยะสิบห้านะครับผมวิต่อการโจมตีก็ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับท่านผู้ชม โอเคอัพขั้นต่อไปนะครับผมเมื่อกี้ก็ไม่มีท่าใหม่นะครับผมนะโอเคครับอัพขั้นต่อไปนะครับผมนะใช้ตังค์อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชม อ่าระยะกับวิต่อการโจมตีก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะ ทำไมตัวนี้มันเริ่มแปลกๆเลยท่านผู้ชม โอเคอ่า damage บวกมาอีกสามนะครับท่านผู้ชม เก็บไปเลย damage ก็จะเป็น <laughs> โอ้ทำไมมันมันบวกแค่สามโอเค damage ก็จะเป็นสี่ร้อยสี่นะครับท่านผู้ชมระยะสิบห้านะครับผมวิต่อการโจมตี เจ็ดจุดหก นะครับผมนะ เก็บขั้นต่อไปนะเฮ้ยท่านท่านผู้ชมทำไมมัน ทำไมมันบวกเหมือนเดิมเลยท่านผู้ชม โอเคนะครับผมนะสำหรับ ขั้นที่เจ็ดนะครับผมนะก็ อ่า อ่าสำหรับขั้นที่เจ็ดนะครับผมนะ damage อยู่ที่สี่ร้อยสิบสามนะครับผมนะระยะอยู่ที่สิบห้านะครับผมวิต่อการโจมตี เจ็ดจุดสาม นะท่านผู้ชมโอเคขั้นต่อไปนะครับผมนะใช้ตังค์อยู่ที่ ห้าพัน เลยนะครับท่านผู้ชม วิต่อการโจมตีกับอ่าระยะก็เหมือนเดิมเลยนะครับท่านผู้ชม บวก damage ไปอีกห้าร้อยนะครับท่านผู้ชมไม่มีท่าใหม่ด้วยนะครับผมนะเป็นท่ายิงเลเซอร์เหมือนเดิมนะครับผมเอาไปเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมสำหรับตัวนี้ก็มี <laughs> แปดขั้นนะท่านผู้ชม โอเคนะครับผมนะ ก็ damage ก็จะอยู่ที่เก้าร้อยสิบสามนะท่านผู้ชมตีเจ็ดวินะครับท่านผู้ชมระยะอยู่ที่สิบห้านะครับผม ทำไมตัวนี้มันดูทรง มันกาก มันกากเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชม หรือว่า หรือว่ามันอาจจะดีสำหรับผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะครับผม อ่าสำหรับใครที่ ยังไม่ได้นะครับผมนะโค้ดนี้สามารถเติมได้แค่วัน ที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับผมนะถ้าเกินวันที่หนึ่งไปก็คือเติมไม่ได้แล้วนะครับผมนะโค้ดก็คือเติมไม่ได้แล้วนะครับผมนะสามารถเติมได้แค่วันที่หนึ่งนะครับผม กว่าคลิปนี้ผมจะลงนะครับผมนะก็จะวันที่สองแล้วนะท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับท่านผู้ชมนะว่าชอบตัวละครตัวนี้หรือไม่นะครับผมนะส่วนตัวผม <laughs> รู้สึกว่ามันโคตรกากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับผมนะก็ เจอกันคลิปหน้านะครับผมนะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย